วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทรงเยี่ยมและทรงติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ จากนั้นพลเรือตรีเผดิมชัย สุคนธมัต รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กราบทูลถวายรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ ซึ่งหน่วยบัญชาการนาวิกเป็นหน่วยรับผิดชอบและบริหารจัดการสุนัขจรจัดและแมวในพื้นที่อย่างยั่งยืน บนพื้นที่ ห้า ไร่ โดยลดจำนวนสุนัขจรจัดภายในค่ายกรมหลวงชุมพร และที่กระจายอยู่นอกบ้านเรือนและแพร่พันธุ์อย่างควบคุมไม่ได้ คำนึงถึงสวัสดิภาพของสัตว์ ทั้งนี้ยังมีการประชาสัมพันธ์ให้กำลังพลและครอบครัวเลี้ยงสุนัขอย่างถูกวิธีควบคุมสุนัขของตนไม่ให้ก่อความเดือดร้อนกับผู้อื่น ปัจจุบันดำเนินงานมา แปด ปี มีขีดความสามารถรองรับสุนัข สามร้อยเก้าสิบสอง ตัว แบ่งพื้นที่บริหารจัดการดังนี้ พื้นที่อาคารปฏิบัติงาน พื้นที่คอกสุนัข พื้นที่ถังเก็บน้ำและบ่อบำบัดน้ำเสีย พื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์ พื้นที่ฝึกสุนัขจรจัด อาคารกำจัดซากสัตว์ และอาคารดูแลสุนัขป่วย ปัจจุบันมีกำลังพลดูแลภายในศูนย์จำนวน ยี่สิบ นายในการนี้ทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรคอกสุนัขสำหรับการดูแลสุนัขจรจัด ซึ่งคำนึงถึงมาตรฐานความสะอาด ถูกสุขอนามัย เช่นการดูแลทำความสะอาดคอกสุนัข รักษาสุนัขป่วย ฝึกสุนัข ให้อาหารสุนัขตามเวลา จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงของสุนัขที่ได้รับการฝึกฝนจนชำนาญ และมีทักษะพิเศษเพื่อใช้ในราชการและส่งต่อให้ผู้มีอุปการะที่สามารถรับเลี้ยงดูแลได้ต่อไป โอกาสนี้ทรงนำสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ตรวจสุขภาพและฉีดวัคซีนให้สุนัขจรจัดเพศเมียจำนวนสองตัว ตัวแรกทรงทำการตรวจสุขภาพและขูดผิวหนังเพื่อส่องตรวจด้วยกล้องจุลทรรศน์ พบว่าสุนัขตัวแรกป่วยเป็นโรคเรื้อน จึงทรงฉีดยารักษาไรขี้เรื้อน และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ส่วนตัวที่สองทรงฉีดวัคซีนให้กับสุนัขเพื่อป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ด้วยทรงห่วงใยในปัญหาสุนัขจรจัด และโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นปัญหาสำคัญของชาติ นับตั้งแต่เสด็จไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทย รวมถึงพระวิสัยทัศน์สุขภาพหนึ่งเดียว สำหรับศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ ได้รับการบริจาคเงินบริจาคอาหารจากผู้มาเยี่ยมชม และบุคคลภายนอกที่มาติดต่อใช้บริการภายในศูนย์ และประชาชนที่มาใช้บริการ นำสัตว์เลี้ยงที่เสียชีวิตมาเผาซากภายในศูนย์ โดยเงินดังกล่าวทางศูนย์นำไปจัดซื้อยารักษาโรค อาหารสำหรับสุนัขป่วยเป็นต้น